สวัสดีค่ะทุกคนจุงคำให้บอกโอนกรุบกรุบกรุบเนี่ยจ้า กลับมาถึงบ้านค่ะ ไปย้ายตลาดมาแป๊บหนึ่งจ้ะเป็นตลาดนัดเนาะ ได้ของมานิดหน่อยจ้ะแต่ก็ถือว่าโอเคเลย อันนี้เป็นอ่า เขาเรียกอะไรนะอ่า หัวปลี กล้วยป่าค่ะในกล้วยป่าอันนี้เก็บเอง ไม่ได้ซื้อ กล้วยป่า ได้มาสองดอก อันนี้ก็เห็ดหูหนูค่ะนี่เห็ดหูหนูโอ้ เห็ดหูหนูอันนี้ซื้อจากตลาดจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดหูหนูหูใหญ่ๆ <laughs> คนขายบอกเห็ดหูแมว Das ist Bild, das ist äh, Ende vom Wildbanane. Kochen wie Gemüse. เอาขิงมาหน่อยจ้ะ อิงว่ะ แล้วก็ ผักชีมากำหนึ่ง สิบบาทจ้ะ ธรรมดากำใหญ่แต่ว่ากินไม่หมดหรอก ให้เขาเอามาแค่กำเล็กๆอันนี้ ยอดกระถินแน่นอนจ้ะ เนี่ยเก็บตรงบ้านนี้แหละจ้ะเพราะว่าเคยเอาเม็ดเข้ามาปลูก นี่ คราวนี้ก็ไม่ต้องขับรถ ไปแว้นหน้าบ้านแล้วจ้ะ <laughs> ที่บ้านตัวเองมีปลูกแล้วก็มะม่วงกำหนึ่งจ้ะ สิชปินาทพอซะ หน่อไม้จ้ะ เดี๋ยวขยับสักนิดหนึ่ง นี่ นี่หน่อไม้ <laughs> ส้มโอ ส้มโอทองดีจ้ะ มะม่วงมัน Das ist uh, Mango, aber nicht sur. Kann so essen. อันนี้ มะม่วงอะไรลืม vergessen. Das ist Rief Mango. เดี๋ยวนะคะ <laughs> นี่ นี่จ้ะ เอ้ย นี่จ้ะ กล้วยน้ำว้า แต่ใช่ ไทยบานาน่ากล้วยน้ำว้าสวยๆจ้ะ แล้วก็มะม่วงมะม่วงนี่ไม่มีเส้นนะคะธรรมดาม่วงเส้นจะไม่ชอบกินเนาะมันมันติดฟันอันนี้จะไม่มีเส้น อืมใช่ไหมกูด มังโกอันนี้มะยงชิดจ้ะ มะยงชิด ก็กิโลค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ก็ จะเน้นอ่า เน้นผลไม้ กะว่าจะซื้อปลานิลค่ะจะซื้อปลานิลเอามานึ่งแต่วันนี้ อะไรอยากกินไม่มี <laughs> ปลานิลไม่มีก็เลยไม่ได้ซื้อ นี่จ้ะ แป๊บนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ stop ก่อน stop มาค่ะ จะชิมมะยงชิดให้ดู อร่อยค่ะนี่ซื้อมากินหลายรอบแล้วเนื้อเยอะ อืม เนื้อเยอะจ้ะ Das schön süß drin, hau ein bisschen sauer und knackig ข้างในเนี่ยฉ่ำหวานค่ะ ส่วนเปลือกเนี่ยก็จะเปรี้ยวนิดๆเนี่ยอร่อยค่ะ อืม Yummy. Entschuldigung. อืม เม็ดนิดเดียวจ้ะ อืม อืม โอเคค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะสู้ๆนะคะ Danke für die, für die Zuschauen. Bis nächstes Mal Clip. Ciao. บ๊ายบายนะคะทุกคน